ก็เลยตำขนมจีนกินเลยค่ะ ลูกชายหลับนะคะพี่ค่ะ ก็จะเป็นถั่วอย่างเดียวนะจ๊ะวันนี้ อย่างแซ่บเลยค่ะ เนื่องจากเราไม่อยากลงไปซื้อค่ะ วันหยุดก็ขี้เกียจนะคะทำงานบ้านเสร็จก็เหนื่อย กินด้วยกันนะคะพี่ๆค่ะที่รับชมมาเด้อ อย่างแซ่บเลยค่ะ แซ่บหลายค่ะ อาหารของคนขี้เกียจนะจ๊ะพี่ๆมากินด้วยกันนะคะ ลองชิมดูก่อน อาหารของคนขี้เกียจนะจ๊ะพี่ๆมากินด้วยกันนะคะ ลองชิมดูก่อน อร่อยจัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้ตำขนมจีนค่ะพี่ค่ะ วันหยุดนะคะ อยู่ในห้องค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้ตำขนมจีนค่ะพี่ค่ะ วันหยุดนะคะ อยู่ในห้องค่ะ ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ อาหารของคนขี้เกียจนะจ๊ะพี่ๆมากินด้วยกันนะคะ ลองชิมดูก่อน กินด้วยกันนะคะพี่ๆค่ะที่รับชมมาเด้อ เนื่องจากเราไม่อยากลงไปซื้อค่ะ วันหยุดก็ขี้เกียจนะคะทำงานบ้านเสร็จก็เหนื่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ได้ตำขนมจีนค่ะพี่ค่ะ วันหยุดนะคะ อยู่ในห้องค่ะ บ่ฮู้จะกินอะไรนะคะ กินด้วยกันนะคะพี่ๆค่ะที่รับชมมาเด้อ อาหารของคนขี้เกียจนะจ๊ะพี่ๆ มากินด้วยกันนะคะ ลองชิมดูก่อน อร่อย อร่อยค่ะ วันนี้ไม่มีผักนะคะ มีแค่ถั่ว เผ็ดค่ะ อย่างแซ่บเลยค่ะ อร่อยจัง ผักหมดไม่ได้ซื้อไว้ค่ะ ก็เลยไม่มีผักค่ะวันนี้มีแค่ถั่ว ตำขนมจีนกับเส้นมะละกอนะคะวันนี้ ผักหมดไม่ได้ซื้อไว้ค่ะ ก็เลยไม่มีผักค่ะวันนี้มีแค่ถั่ว ตำขนมจีนกับเส้นมะละกอนะคะวันนี้ ผักหมดไม่ได้ซื้อไว้ค่ะ ก็เลยไม่มีผักค่ะวันนี้มีแค่ถั่ว ตำขนมจีนกับเส้นมะละกอนะคะวันนี้ เนื่องจากเราไม่อยากลงไปซื้อค่ะ วันหยุดก็ขี้เกียจนะคะทำงานบ้านเสร็จก็เหนื่อย ก็จะเป็นถั่วอย่างเดียวนะจ๊ะวันนี้ งำๆเลยนะคะหิว ผักหมดไม่ได้ซื้อไว้ค่ะ ก็เลยไม่มีผักค่ะวันนี้มีแค่ถั่ว ตำขนมจีนกับเส้นมะละกอนะคะวันนี้ ก็เลยตำขนมจีนกินนะคะ ลูกชายหลับนะคะพี่ค่ะ อร่อยจัง อย่างแซ่บเลยค่ะ เผ็ดค่ะ งำๆเลยนะคะหิว กินด้วยกันนะคะพี่ๆค่ะที่รับชมมาเด้ออาหารของคนขี้เกียจนะจ๊ะพี่ๆมากินด้วยกันนะคะ ลองชิมดูก่อน ผักหมดไม่ได้ซื้อไว้ค่ะ ก็เลยไม่มีผักค่ะวันนี้มีแค่ถั่ว ตำขนมจีนกับเส้นมะละกอนะคะวันนี้ กินด้วยกันนะคะพี่ๆค่ะที่รับชมมาเด้อ อร่อยจัง ผักเต็ม ผักหมดไม่ได้ซื้อไว้ค่ะ ก็เลยไม่มีผักค่ะวันนี้มีแค่ถั่ว ตำขนมจีนกับเส้นมะละกอนะคะวันนี้ ก็จะเป็นถั่วอย่างเดียวนะจ๊ะวันนี้